สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆนี่ครูโยให้ดูนี่ทางมะพร้าวเห็นไหมครับ พอดีครูโยตัดที่สวนตัดทิ้งเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จะเอามาทำอะไรให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าครูโยจะเอาทางมะพร้าวที่ครูโยตัดทิ้งเนี่ยเอามาทำอะไร ตามครูโยไปดูเลยนะครับ อืม
อืม
ก็เป็นพี่พาอยู่ คนเดิมนะครับ ที่จะมา
ค่ะ
ใช้ทางมะพร้าวเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยดูพี่พานะครับ จะทำอะไรเกี่ยวกับทางมะพร้าวเยอะแยะเลยครูโยตัดมานะครับ ผมพี่พาเชิญเลยครับ
ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำสานลาย ลาย เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับทางมะพร้าวธรรมดาธรรมดา
นะครับ พี่พาจะเอามาทำลายสวยๆเพื่อที่จะให้ทางมะพร้าวอย่างเงี้ยสวยๆเพื่อที่จะเอาไปประดับซุ้มจัดงานสังสรรค์ต่างๆนะครับพี่พานี่ฝีมือมากเลยเดี๋ยวพี่พาเชิญเลยครับผม
เนาะ อ่า นี่เราก็ ตัดแต่งตัดแต่งทางให้มันมันมันสวยงามก่อนเนาะ นี้เราทำจะด้านซ้ายด้านขวาก่อนก็ก็แล้วแต่นะคะ อ่าทีนี้เรามาสานกันคว่ำอย่างนี้เขาเรียกคว่ำเนาะ
คว่ำ
อ่า
มีสองด้านนะครับ อันนี้อันนี้ด้านหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าหงาย
อ่า อ่า
อันนี้คว่ำเราจะคว่ำคว่ำทำกันนะครับ
อ่า นี่ เราจับเส้นที่หนึ่งอันนี้เขาเรียกลายสอง ลายสองก็คือ
นะครับ
วิธีการนะคะจับหนึ่งเส้นทับเส้นที่หนึ่ง
ครับเส้นที่หนึ่ง
แล้วก็ยก ยกสองเส้น ยกสองเส้น
ยกสองเส้น
ทับไปสองเส้น
ครับสองเส้น
หนึ่งสองสอง
นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายสองนะครับ
นะคะ ลายสอง
หนึ่งสองสอง
หนึ่ง สอง สอง เข้าใจไหมได้ไหมคะ
ทับหนึ่งยกสองแล้วก็ทับสองอืม
ทับสองค่ะแล้วก็เอาซุกไว้ข้างใต้
อ่า
นะคะ ทางมะพร้าวทุกเส้นจะต้องหันหันออกหันอย่างนี้
อ่าอ่า
นะคะอ่ะอ่ะเส้นต่อไปจับเส้นต่อไปเลยเส้นต่อไปด้านด้านนี้ตลอดด้านด้านขวามือก่อนตลอดนะคะ
ก็ อ่าเอาเส้นต่อไปเลย อ่าอ่า ก็หนึ่งสองสองเหมือนเดิม
อ่ะ หนึ่งสองสองเหมือนกันเลยทับหนึ่ง
หนึ่ง
ยกสองทับสอง
สอง
ได้ไหมคะอุ้ยโทษ
มาไม่เป็นไรที่ครับ
ไม่เป็นไรมันบิดก็ก็เดี๋ยวเราจับมันได้ ใช่ไหมคะเนี่ย ทับทับหนึ่ง
หนึ่ง
ยกสอง
สอง
ทับสอง
อื
เหมือนเดิม
ม
เอาใหม่อีกอันนี้ทับหนึ่ง
ทับหนึ่ง
ยกสอง
ยกสอง
ทับไปสอง
ทับสอง
อ่ะแล้วก็ซุกไว้ข้างใต้
อืม
ทีนี้ เราก็จะใช้สมาธิที่ทำอย่างนี้ตลอดไป นะคะเรียงไปเรื่อยๆทำเหมือนเดิมอย่างนี้ตลอดเลยหนึ่งสองสอง
อืมอืม ใช้ ใช้สมาธินับไปเรื่อยๆเอาละพี่ดูได้แล้วได้แล้วอ่ามา
ได้แล้วนะ อ่ะอันนี้ลองลุย เอาเราเอาด้านขวามือไปก่อน
ทำทีละด้านนะครับ
ทำทีละด้าน
ทับหนึ่ง
หนึ่ง ยกสอง
ยกสอง
สอง
แล้วก็
ทับสอง
ทับสอง
ค่ะ
โอ้น่าจะ
ได้ไหม
ได้ครับผม ทับหนึ่ง ยกสอง พับสอง
ค่ะ ช่วงนี้มันช่วงใบเล็กยังจะไม่เห็นลายที่ชัดเจน
พับหนึ่ง ยกสอง
ได้ค่ะ
พับหนึ่ง ยกสอง พับสองได้ ต้องมีสมาธิมากๆเลยนะเนี่ย นับหนึ่ง
ไม่เห็นลายที่
นับสอง นับสอง อ๋อ โอ้ยมันจะขึ้นไปได้ถึงข้างบนเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าช่วงช่วงใบ
อืม
ใหญ่ๆเราจะเห็นลายที่ชัดเจน
อ๋อ ผมต้องมีผิดแล้วผมต้องมีผิดแล้ว
ได้ไหมคะ ไม่เป็นไรเนี่ยหนึ่งสองสองถูกแล้วไง ถ้าเราจับใบนี้นะเราเราข้ามมายกสองอันไว้รอก็ได้เนี่ยหนึ่งสองแล้วก็มาทับสองนี่ไว้
อืมอันนี้ที่ผิด
เหมือนกันต่อไปเรายกนี่ไอ้ถือนี่ไว้แล้วเราข้ามมายกสองอันรอไว้เลยแล้วก็มาคล่อมสอง
อืม
ใช่ไหม ก็จะง่าย
ได้แล้วครับพี่
ได้ไหมคะ ที่มันซุกข้างใต้เราไม่ต้องไปสนใจ
สอง อืม
นะคะ
หนึ่ง
ถ้าเรามีมีจัดซุ้มมีอะไรเนี่ยเราก็ มีถ้ามีคนหลายคนเราก็ให้สานถ้าเราใช้กี่อันเนี่ยเราก็ คนหนึ่งสานก็ใช้เวลาไม่ มาก <laughs> คือเราใช้สมาธิ
ยกสอง อืม พี่พาครับไปเลยครับไม่ต้องห่วงผม
จ้าจ้ะ ถามได้นะ
ครับผม โอ้ย ง่ายแล้ว
ง่ายไม่ยากเพราะว่ามันจะต้องทำซ้ำเดิมๆ นี้ อีกด้านหนึ่งอีกด้านเดียวก็จะลักษณะเดียวกัน อันนี้คุณโยทำของคุณโยไปนะ
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็ลักษณะเดียวกันคือเริ่มจากนี่ นะทับ ขั้นตอนการสานเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิม ทับเส้นที่หนึ่ง ยกสอง ทับสอง
อืม
ได้ไหมคะ
เอาไปดูพี่พาทำเพลินกว่า
ก็จะขึ้นลักษณะอย่างคุณโยเห็นลายไหมฮะ มอง
อืมตรงไปงี้เลยตรงไปไปลายละขั้น
เห็นไหมคะ อ่า
เอาพี่พาเก็บยังไง
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาทำเก็บเก็บเก็บข้างหลังกันอีกที
อืม แล้วทำไมของผมไม่เป็นอย่างพี่พาหรือคนละลายกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยคุณโยต้องทำให้มากกว่านี้อีกนิดนึง มันยังสั้นไงถ้าถ้าถ้าไปทางโน้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นเห็นชัด
อ๋อ ครับสอง
นี่ สังเกตว่าเทคนิคง่ายๆของพี่คือพี่ยกไว้สองอัน แล้วพี่ก็จับคร่อมเลย
<laughs>
เนี่ยพี่ยกไปสองอัน ถามว่ายกสองอันไหนก็ยกสองอัน นี้ เนี่ยอันนี้อันนี้ไว้สำหรับนั่นอันนี้คือไว้สองแล้วพี่ก็จะมาคร่อมเส้นต่อไปเลย
อืม ต้องดึงแน่นเลยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปดึงไปก็ได้ดึงง่าย
อืม
ได้เลยครับ
ได้ครับ อ๋อ ได้ครับ ไวมากเลยอะ
หืม
ทำไวมากเลยอะ
มันมัน คือมันเป็นซ้ำๆเดิมๆไงมันก็เลยชินไง
ไป ไปต่อไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ไหวแล้ว
<laughs>
อืม จะต้องฝึกเลยนะอย่างเงี้ยนะ
เหมือนเหมือนพอเราเราจะเริ่มสานใหม่เนี่ยเนี่ยเรายกขึ้นมาสี่เส้นเนี้ยเราดึงสองเส้นสองเส้นนี้ไว้อะแล้วเราทับ เนี่ยแล้วเราก็มาลง ลงไอ้สองเส้นเนี่ย เนี่ย เราวางไว้มันสี่เนี่ยยกสอง
อืม
ยกสอง วางมันสี่
อืม อืม
อันนี้อันนี้พอมีทางมะพร้าวอ่ะก็ลองนั่งทำสักสองสามทางก็ได้แล้ว
คล่องนะ
ใช่คล่องแล้ว ถ้าเราไม่ไม่ประสงค์ทำ เอ่อ มามาโค้งเป็นตัวซุ้มอ่ะเราจะติดตามตามเสาเสา เสาที่เขา อย่างเช่นประตูหรืออะไรก็ก็ก็นั่นงานได้แล้วอ่าใช่มันก็นั่นงานได้แล้ว
อ่ะ ง่ายเลย
ถ้าซุ้มเนี่ยมันก็ต้อง ต้องอ่าสองอันแล้วโค้งเข้าหากัน นี่ถามว่าสุดที่ไหนสุดที่ที่ว่าเราพอเห็นว่ามันสมควร เราก็อาจจะรวบมัด รวบมัดเก็บ
แค่มัดธรรมดาก็จบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมัดธรรมดา มัดธรรมดาเอาเชือกมัดดีกว่า
ผมได้แล้วเดี๋ยวพี่พาเปิดแค่นั้นผมเป็นแค่นี้ก็ได้ ปิดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมาถึงเดี๋ยวขั้นตอนการเก็บ อันนี้เราก็เดี๋ยว สุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยมา ทำกันไป ทีนี้ขั้นขั้นตอนการเก็บด้านหลัง
อืม
เราก็ต้องเก็บงานซะหน่อยเราก็แค่เก็บจับมันไขว้กันธรรมดา ไขว้ไขว้บนไขว้ล่างเนี้ย
อืม
เนี่ยเอามาทีละเส้นมาไขว้กันอย่างเงี้ยเนี่ยแบบ ไขว้เพื่อเพื่อปิดปิดปิดทางหน่อยนึงเนี่ยไขว้เงี้ย
ฮะฮะ ให้เรียบร้อยให้สวยงามให้เรียบร้อย
ซ้ายขวา เนี่ยจับทับเนี่ย
อืม
ซ้ายขวาธรรมดา
แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันมันเดี๋ยวเราก็ตัดตัดไอ้ชายยาวๆเนี่ยเดี๋ยวเราตัดทิ้ง
ก็มีกี่ลายที่ทำอย่างเงี้ยหรือหลายลายแต่
เอ่อมันก็ อ่าบางคนเขาก็ทำลายธรรมดาคือ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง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 แต่หนึ่งอ่ะพี่มองว่ามันเป็นเป็นไม่ไม่สวยมันไม่ขึ้นลาย
อ๋อ ไป อ๋อ
เห็นอ่ะอันนี้มันจะขึ้นลาย
ครับครับ
อันนี้มันจะขึ้นลายเห็นไหมคะขึ้นลายเป็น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 ลักษณะ มองจากตรงตรงไหนอ่ะ มันก็จะดูขึ้นลาย ลายสวย นี่เขาเรียกลายสอง นี่ไงเสร็จก็ ก็ถ้าสมมติเสร็จ เราจะตัดตรงนี้ทิ้งตัดช่วงตรงนี้ทิ้งก็ได้ นะคะ แล้วแต่ว่าว่าจะเห็นยังไงสวยงาม เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ด้านหลังอ่ะถ้าถ้าใครถ้าจะนั่นจะจะจะเก็บเก็บหางหรือก็อะไรก็แล้วแต่ก็สอดเข้าไปแต่ถ้าไม่เก็บก็เพราะมันอยู่ด้านหลังเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังหรืออีกอ่ะถ้าใครคิดว่าจับตั้งแล้วอ่ะ
ก็สอดได้อีก ก็ได้เลย
สมมตินะจับตั้งแล้วว่าว่าไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันสวยก็คือจะเอาไว้แล้วแต่ว่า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 ใครจะ
สวยก็ไม่ต้องการ ต้องการแบบไหน
ใช่ใช่ นะคะแล้วแล้วถ้าสมมติอ่ะกับเสาอย่างเงี้ย
อืม
กับเสาขึ้นขึ้นตั้งที่เสานะฮะแล้วสมมติใครมีดอกไม้หรืออะไรก็จะเสียบก็จะแต่งก็ได้อะ สมมติไปทาบกับเสาอะไรเงี้ย อ่ะอ่ะโย อ่ะนั่นแหละ อย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยถ้าไปทาบกับเสาถ้าจะไปทำทำเขาเรียกอะไรทำซุ้มก็ก็โค้งอีกอันนึงก็โค้งเข้าหากัน
อืม โค้งอย่างนี้
ว่าเออโค้งโค้งโค้ง
โค้งอ่าโค้งนอกนี้
ใช่ใช่โค้งโค้งแล้วค่ะ โค้งอย่างเงี้ยเอาตัวนี้
อ่ะ
มาถ้าสมมติก็มีอันนึงใช่ไหมคะแล้วก็โค้งเข้าหากัน
อ๋อเหรอ
เราจะติดด้วยด้วยอะไรก็ก็ก็ว่าไป
ได้ได้ได้
นี่คือที่
ได้ได้ อืม
นี่ไง จะสังเกตได้เลยว่าจะเห็นเป็นลาย
นะครับ อันนี้พี่พาทำเสร็จแล้ว
เอาเอาด้านหน้าด้านหน้าออกด้านหน้าโชว์
อันนี้ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหน้า
ใช่
อันนี้ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่จะสำหรับซุ้ม อันนี้สำหรับของคุโยได้มาแค่นี้ <laughs>
ต้องใช้เวลาค่ะใช้เวลาฝึก
เดี๋ยว
แต่ฝึก
จะฝึกต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะได้สวยงาม ก็ สวยงามมากเลยนะครับ ก็ที่ตลิ่งชันคุโยก็เห็นพี่พาเนี่ยทำได้ก็เลยเอา เชิญพี่พามาทำให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นด้านหลังขนาดด้านหลังเนี่ยไม่ได้ใช้งานพี่พายังทำเรียบร้อยมากเลยนะครับผม อืม ครับเสร็จไปอีกหนึ่งอัน สำหรับทำทางมะพร้าวประดับซุ้มนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนได้ดีมาตลอด และต้องขอขอบคุณพี่พาด้วยนะครับ ที่มาทำงานดีๆให้เพื่อนๆผมดูขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมนะประดับซุ้ม ใครจะแต่งงานใครจะมีงานบวชหรือกินเลี้ยงนะครับ ประดับซุ้มสวย